โดน โดนแล้วนะครับทุกคนนะครับโดนแล้วนะครับ โดน เรียบร้อยนะครับ นี่ นะครับลองเหยื่อนะครับ อ่าสวยงามครับ นี่นะครับโอ้โห เก๋านะครับ นี่ เต็มเต็มนะครับ กับเหยื่อของวีบาร์นะครับตัวเมื่อกี้นะครับตัว แปดจุดห้า กรัมนะครับ แปดจุดห้า กรัมน้ำหนัก ยี่สิบห้า กรัมนะครับ